อัปเดตธรรมเนียม TikTok ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้เก็บกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่ช่อง The Grab อีกแล้วนะคะ วันนี้บีก็จะมาแชร์คำนวณการคิดตารางนะคะ ค่าธรรมเนียมต่างๆของ TikTok แบบง่ายๆเนาะว่าอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ แล้วเขาคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ยกันยังไงบ้างนะคะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคการตลาดดีๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบีไว้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ
ทุกคนมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูตารางนี้ด้วยกันเนาะว่า TikTok เนี่ยมีการปรับนะคะค่าธรรมเนียมเนี่ยขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งแบ่งออกเป็นค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้ออยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มีการปรับตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเมื่อปีที่แล้วแล้วนะแล้วก็มีการแจ้งล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะว่าจะมีการปรับค่าธรรมเนียมขึ้นเนาะเดี๋ยวบีจะลิงก์ตัวนี้ให้ไว้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนจะได้เข้ามาดูรายละเอียดแบบชัดเจนเนาะก็มาศึกษาได้นะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเข้าข่ายกฎเกณฑ์ตัวไหนนะคะมีคำสั่งซื้อที่เสร็จสมบูรณ์หรือยังมีการคืนของไหมหรืออะไรก็ตามเนี่ยซึ่งเขาก็จะแบ่งแยกการคำนวณที่แตกต่างกันออกไปนะคะอ่ะเรามาดูกันก่อนนะว่าค่าคอมมิชชั่นคืออะไรนะคะค่าคอมมิชชั่นนะคะนี่ค่ะคืออัตราร้อยละนะของคำสั่งซื้อบน TikTok นะทุกคนดูไฮไลท์ตรงสีเขียวตัวนี้นะก็คืออะไรคะคอมมิชชั่นคือยอดรวมหลังจากส่วนลดหักส่วนลดนะคะลบคืนยอดคืนเงินนะคะคูณอัตรา สี่เปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะก็คือ ตัวนี้ก็คือรวมภาษีแล้วนะใครที่อยากรายละเอียดมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมมาดูตรงนี้ได้เลยนะคะค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อคืออะไรนะอ่ะก็คือค่าธรรมเนียมที่ TikTok เนี่ยหักออกจากการชำระเงินก็คือว่ากรณีที่ลูกค้าเขาสั่งซื้อสินค้าเนี่ยเราในฐานะผู้ขายเนี่ยจะยังไม่ได้เงินใช่ไหมคะก็จะเป็นส่วนที่ก่อนที่เงินจะถึงเราเนี่ยก็จะมีการหักเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปนั่นเองนะคะทุกคนทุกคนมาดูตรงนี้ใช่ไหมคะว่าเขาก็ชี้แจงแบบละเอียดนะว่าก่อนหนึ่งธันวาเนี่ยหักที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะขั้นต่ำคือห้าบาทนะแล้วก็หลังจากหนึ่งธันวาเป็นต้นมาเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีค่าขั้นต่ำ ในการสั่งซื้อเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง บาทนะคะ เนาะอ่ะธรรมเนียมคำสั่งซื้อคืออะไรเนี่ยเขาก็บอกอย่างชัดเจนยอดชำระเงินของลูกค้าลบเงินคืนคำสั่งซื้อลบธรรมเนียมคูณอัตราคำสั่งซื้อ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะใครที่ยังงงอยู่นะคะก็มาดูตรงนี้ได้นะทุกคนก็จะเป็นตารางที่อธิบายแบบละเอียดเลยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งให้เราดูกันเนาะอ่ะสมมติว่าสินค้าของเรานะเป็นกรณีที่คำสั่งซื้อสำเร็จและไม่มีการคืนเงินเลยนะคะก็มาดูกันเนาะเขาก็สมมตินะคะว่ายอดสินค้าของเราอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเนาะเราได้ส่วนลดจากแพลตฟอร์มก็คือว่า TikTok เนี่ยให้ส่วนลดลูกค้าไปที่ห้าร้อยบาทนะวิธีการคำนวณกันนะคะฝั่งขวามือนะคะสำหรับธรรมเนียมคำสั่งซื้อ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเขาคำนวณจากยอดที่หักแล้วก็คือ สามพันห้าร้อย บาทคูณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนค่าคอมมิชชั่นเนี่ยก็คือเป็นจำนวนเต็มที่เราตั้งไว้กับลูกค้าคือ สี่พัน บาท นะคะคำนวณไปคำนวณมาเนี่ยก็คือทั้งสองตัวเนี่ยจะโดนหักไปอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท ผู้ขายเองก็จะได้เงินเท่านี้ค่ะจาก TikTok ก็คือ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทนะก็คือเป็นเงินที่ได้รับจากลูกค้าลบธรรมเนียมของ TikTok ทั้งหมดแล้วใน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นก็จะเหลืออยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย สามสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ใครที่ยังงงอยู่ก็มาดูตารางนี้ได้นะคะ ก็จะอธิบายแบบละเอียดชัดเจนเลยนะว่าค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาหักไปที่ หนึ่งร้อยห้า บาทนะคะ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหักไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะ รวมเป็นอะไรคะ สองร้อยหกสิบห้า บาทที่เขาหักเราไป ก็จะเหลือเท่านี้นะคะทุกคน เราในฐานะผู้ขายเนี่ยก็ต้องไปคำนวณ margin ให้ชัดเจนนะว่าเราจะเหลือกำไรขาดทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเนี่ยเราอาจจะยิ่งขายยิ่งขาดทุนนะก็ต้องมาคำนวณตรงนี้นะว่าแน่นอนค่ะทุกคำสั่งซื้อเนี่ยจะโดนหักอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโอเคนะคะทุกคนส่วนด้านล่างก็จะอธิบายเป็นกรณีที่คำสั่งซื้อคืนเงินบางส่วนเช่นลูกค้าจะมีการคืนของนะคะหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็มาดูแต่ละเคสแต่ละเคสไปได้นะว่าเราเข้าข่ายกฎเกณฑ์ไหนนะคะเพื่อเราจะได้คำนวณได้อย่างดีนะตารางรูปแบบใหม่เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกชัดเจนนะว่าคืนเงินเท่าไหร่นะคะกรณีอะไรยังไงก็คือซึ่งอาจจะค่อนข้างงงนะทุกคนต้องมาดู detail ให้ชัดเจนนะว่าเราจะ ได้หักส่วนลดเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ TikTok ก็อธิบายแบบชัดเจนนะคะเขาก็จะบอกอยู่แล้วค่ะว่ากรณีเท่านี้ยอดคืนเงินเท่าไหร่นะมีการหักเงินไหมอะไรเงี้ยคืนเงินเต็มจำนวนเนี่ยก็คือ หักไปหักมาเราก็จะไม่ได้อะไรจากลูกค้าเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะกรณีที่มีการคืนสินค้าเนาะรูปแบบใหม่หรือธรรมเนียมขั้นต่ำของการสั่งซื้อตอนนี้เป็นที่สิบสองบาทเนาะ อ่ะก็ต้องมาดูว่าจะหักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะกรณีที่ขั้นต่ำเนี่ยเราต้องโอนให้ TikTok แบบเช่นเนี่ยค่ะสิบบาทเนี่ยใช่ไหมถ้าไม่ถึงเขาก็ต้องปัดขึ้นนะคะก็จะเป็นสิบสองบาทเหมือนเดิมเนาะ ตารางรูปแบบใหม่ก็ยังชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าต้องโดนหักเท่าไหร่นี่ถ้าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นต่างๆใช่ไหมคะที่เราเองต้องคำนวณเพิ่มเติมนะคะว่าอัตราขั้นต่ำหรือบางทีมีคำสั่งซื้อจากหลายร้านเนี่ยคิดคำนวณอะไรยังไงบ้างเนาะก็ทุกคนก็เข้ามาดูเพิ่มเติมนะบิ๊กก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะจะได้มาศึกษาแบบละเอียดเนาะหลักๆก็คือตอนนี้นะคะเราโดนหักนะคะทั้งหมดเนี่ยจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะก็คือคำนวณจากอะไรบ้างนะคะก็คือว่าค่าธรรมเนียมความสั่งซื้อเนี่ยหักอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นค่ายอดสั่งซื้อที่ลูกค้าเนี่ยได้รับส่วนลดแล้วนะคะอยู่ที่เท่าไหร่ก็คูณไปเท่านั้นก็คือคูณ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าธรรมเนียมอีกก้อนหนึ่งนะก็จะเป็นอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ คือจำนวนเต็มที่เราตั้งราคาขายนั่นเองนะเป็นเหมือนค่าคอมมิชชั่นที่เราต้องจ่ายให้กับ TikTok รวมไปรวมมาแล้วนะคะจาก สามเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อปีที่แล้วตอนนี้เพิ่มมาที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะในฐานะร้านค้าเองก็ต้องวางแผนให้ดีนะทุกคนว่าเราจะยิ่งขายเนี่ยยิ่งกำไรหรือยิ่งขายยิ่งขาดทุนนะต้องมาวางแผนตรงนี้ด้วยนะคะว่านอกจากมีค่าส่งให้ลูกค้าแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีค่าที่เราต้องหักให้กับแพลตฟอร์มด้วยนะคะเพราะว่าก็เป็นเรื่องปกติเนาะที่เราไปขายหน้าร้านของเขาเนี่ยเราก็ต้องโดนค่าธรรมเนียมอยู่แล้วเพราะเขาก็มีต้นทุนของเขาใช่ไหมคะเราในฐานะคนขายเนี่ยก็ทำยังไงให้สามารถขายได้ดีนะแล้วก็มีกำไรได้ด้วยนะคะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับเทคนิคง่ายที่บีมาแชร์วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะลองไปปรับใช้กันดูนะใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคการตลาดดีๆลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ